สวัสดีครับ ก็มาต่อนะครับ เป็นวิชาจริยธรรมสังคมอาเซียนนะครับนะ วันนี้ ก็จะมีโจทย์ ที่เป็นแนวข้อสอบเก่านะครับนะให้ลองให้ ทำดูก่อนนะครับนะครับ ให้น้องๆลูกศิษย์อาจารย์หรือน้องๆ FC นะครับ ช่วยกัน หาคำตอบนะครับว่าตอบอะไรบ้างนะครับนะ ใครที่รับชมอยู่ก็สามารถตอบมาได้นะครับคอมเมนต์ตอบมาได้นะครับ นะ นี้จะติวฟรีให้ในวิชาสังคมจริยธรรมอาเซียนนะครับผมนะก็ คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับตอบกันมาเยอะๆนะครับ อยากให้ลองทำดูก่อนนะครับนะใครที่ ลองทำดูก่อนนะครับนะแล้วก็ คอมเมนต์ เข้ามาได้นะครับตอบข้อไหนกันนะครับนะ ทีนี้ ช่วยกันนะครับช่วยกันทำก่อนนะครับนะครับ ทีนี้ครูเฉลยเลยแล้วกันเนาะ คนที่ คอยกีดกันผู้อื่นนะ ไม่ทำหรือกระทำในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบนะฮะไม่ให้กระทำ ไม่ให้กระทำหรือกระทำในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบนะครับ แสดงว่าเขามีอคติข้อใดนะฮะมากที่สุดนะครับนะ โจทย์ถามนะครับ ขีดว่ากีดกันผู้อื่นนะฮะ นะไม่กระทำหรือกระทำในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบเขามีอคติข้อใดมากที่สุดนะครับนะ ข้อนี้ก็ต้องเป็นโมหคตินะครับลำเอียงเพราะ เกลียดหรือลำเอียงเพราะโกรธนะครับนะอันนี้เป็นลำเอียงเพราะ โกรธเกลียดนะครับ ตอบโมหคตินะครับนะครับก็เช่น เราไม่ชอบสิ่งนี้เช่นเราไม่ชอบ อะไรอะเราไม่ชอบกระทำแบบนี้ ก็ บังคับให้คนอื่นไม่ต้องทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เขาเรียกว่า ลำเอียงเพราะเกลียดหรือไม่ชอบหรือโกรธก็คือโมหคตินะครับ ตอบโมหคติ นะครับนะ อันนี้ก็ตอบโมหคตินะครับนะ ทีนี้มาดูข้อที่2นะ คนที่กระทำหรือแสดงการกระทำบางอย่างลงไปเพราะเกรงกลัว ต่ออิทธิพลขีดคำว่าเกรงกลัวไว้นะฮะ เกรงกลัวต่ออิทธิพลแสดงว่าเขามีอคติด้านใดเขามีอคติด้านใดมากที่สุด นะครับ เกรงกลัวต่ออิทธิพลนะครับนะครับ เกรงกลัวต่ออิทธิพลนะครับช่วยกันตอบมาเยอะนะครับนะอันนี้เพิ่งเริ่ม เฉลยข้อ1ไปแล้วนะครับนะ จะมาดูข้อที่2นะครับ เกรงกลัวต่ออิทธิพล นะครับ มีอคติข้อใดก็คือภยาคตินะครับภยาคติก็คือลำเอียงเพราะกลัว นะครับ ลำเอียงเพราะกลัว นะ หรือเกรงกลัวก็ได้กลัวก็ได้นะเช่นกลัวอิทธิพลกลัว อะไรอ่ะ กลัวโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือกลัวโดนทำโทษอย่างเงี้ยก็ตกภยาคติ นะครับ นะต่อมาข้อ3นะครับ นะครับคนที่คอยสนับสนุนผู้อื่นที่เขาทำดีต่อตัวเองตัวเขาเองนะครับ สนับสนุนคนที่ทำดีต่อตัวเขาเองไม่ว่า จะพูดดีหรือคอยประจบ แสดงว่าเขามีอคติข้อใดมากที่สุดก็คือพูดดีคอยประจบก็คือ เหมือนเราก็ชอบเขาด้วยนะเช่นประจบเราอย่างเงี้ยเช่นเจ้านาย มีลูกน้องและลูกน้องคนนี้คอยประจบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลย ลำเอียงเพราะชอบหรือลำเอียงเพราะรักก็ตกฉันทาคตินะครับอันนี้ลำเอียงเพราะชอบ ลำเอียงเพราะชอบ หรือเพราะรักนะครับ ก็ตกฉันทาคตินะครับนะ อันนี้อยู่ในเรื่องของอคติ4อยู่นะที่จะติวก็คือ อคติ4นะครับนะครับนะ FC ดูอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับนะอยู่ในวิชาจริยธรรมสังคมอาเซียน คนที่ข้อ4นะฮะสนับสนุนผู้กระทำความผิดโดยไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดี ในการกระทำสิ่งที่แสดงลงไปนั้นเขามีอคติข้อใดนะครับนะ ไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดีก็คือโง่นะครับหรือเขลานั่นเองนะฮะไม่มีความคำนึงถึงผิดชอบชั่วดีโง่หรือเขลาก็คือโทสาคติลำเอียงเพราะโง่เขลา นะครับ เพราะโง่เขลานะครับนะโทสาคตินะครับ นะครับ นะครับนะอันนี้ก็เฉลยไป4ข้อนะครับ นะถ้า FC ดูอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับนะ อันนี้ติวฟรีนะครับ เป็นการติวฟรีผ่านเพจสอบนายสิบตำรวจอาจารย์โอ๊ค81นะครับนะทีนี้มาดูต่อข้อที่5ระบบราชการไทยปัจจุบัน ให้ความสำคัญกับการจัดสรรทรัพยากรใดมากที่สุดนะขีดไว้ นะในระบบข้าราชการไทยนะ ให้ความสำคัญการจัดสรรทรัพยากรใดมากที่สุดคือพัฒนาความรู้ความสามารถด้านใดมากที่สุด นะครับในการพัฒนาความรู้ความสามารถอันนี้คือ วงกลมไปเลยพัฒนาความรู้ความสามารถนะอันไหนฮะก็คือทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะทรัพยากรมนุษย์ นะครับนะอันนี้เป็นข้อสอบเก่านะครับที่ครูไปหามานะครับ เป็นสายอำนวยการปราบปรามตม.นะครับรวมๆกันนะครับนะ ก็จะนำมาสอนติวฟรีให้นะครับ ที่ข้อ6ก็บอกกำนันบอยรู้สึกยินดีเบิกบานใจเมื่อทราบข่าวว่านายแก้วลูกบ้านได้รับรางวัลลูกกตัญญูจากนายกรัฐมนตรีแสดงว่ากำนันบอยมีคุณธรรมข้อใดนะ อันนี้ใครตอบได้คุณธรรมข้อใด นะ1เมตตา นะ1เมตตา2กรุณา3มุทิตา4อุเบกขาช่วยกันตอบก่อนครับ ช่วยกันตอบก่อนนะครับนะว่าเขามีคุณธรรมข้อใดนะช่วยกันตอบก่อน นะครับช่วยคิดช่วยกันตอบเข้ามากันเยอะๆนะครับนะ นะครับนะFC ช่วยกันตอบนะครับนะสำหรับน้องที่ดูอยู่นะครับ นะ ข้อนี้ก็คือรู้สึกยินดีเบิกบานใจใช่ไหม เนี่ยขีดคำนี้ไว้ ยินดีเบิกบานใจมากสุดเมื่อทราบข่าวว่านายแก้วลูกบ้านได้รับรางวัลถูกไหม จากรัฐมนตรีถามว่ากำนันบอยเนี่ยมีคุณธรรมข้อใดคือมุทิตา คำว่ามุทิตาว่าอะไร มุทิตาคือ พลอยยินดี เมื่อ ผู้อื่น ได้ ดีนะเหมือนอาจารย์นะอาจารย์ก็ดีใจมากๆลูกศิษย์อาจารย์สอบติด นายสิบตำรวจทั้งสายอำนวยการทั้งสายปราบปรามอาจารย์ก็ดีใจสุดๆนะครับนะเพราะว่า ค่ายติวอาจารย์เป็นค่ายติวเล็กๆนะถ้าลูกศิษย์สอบติดปุ๊บอาจารย์ก็ มีมุทิตาต่อลูกศิษย์ก็คือพลอยยินดีเมื่อลูกศิษย์ได้ดีนะครับนะ อันนี้ก็คือตอบใช้หลักธรรมมุทิตาหรือคุณธรรมข้อที่เป็นมุทิตานะครับนะ นี่มาดูข้อ7นะครับ ข้อ7นะครับก็บอก10ตำรวจตีแดง ขีดข้อรู้สึกวางเฉยไหมฮะ วางเฉยวางเฉยนะครับนะ วางเฉยนะครับ10ตำรวจตีแดงรู้สึกวางเฉย นะครับเมื่อทราบข่าวเพื่อนของเขาสอบไม่ผ่านแสดงว่า10ตำรวจตีแดงมีคุณธรรมข้อใด วางเฉยข้อนี้ให้ตอบอุเบกขาครับอุเบกขา คือการวางเฉยนะครับ วางเฉยนะครับนะ วางเฉยเป็นอุเบกขานะครับ นะครับนะ ก็คือหมายความว่า เรา มีเพื่อนใช่ไหมเราอาจจะทราบ ข่าวของเพื่อนในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เฉยๆนะครับนะ เราอย่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมองว่าเอ๊ะ เหมือนกับ ไปตัดพ้อกำลังใจเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ถ้าเกิด เราทราบข่าวไม่ดีเราก็อุเบกขาไป นะครับนะ ข้อ8นะครับอาชีพรับราชการทหารตำรวจไทยเมื่อเทียบกับการแบ่งวรรณะของประเทศอินเดียแล้วเราอยู่ในวรรณะใดนะตอนนี้ประเทศอินเดียนี่กำลังดังเลยนะ <laughs> กำลังดังเลยในช่วงโควิดระบาดเนาะ นะก็คือสายพันธุ์อินเดียเนาะโควิด -19 นะ มันก็ถามบอกว่า เทียบชั้นวรรณะ ทหารตำรวจไทยเนี่ยที่เราราชการทหารตำรวจไทยเนี่ยเทียบชั้นวรรณะของประเทศอินเดียเราอยู่ในวรรณะใดวรรณะกษัตริย์นะครับนะตอบวรรณะกษัตริย์ นะครับเราอยู่ในวรรณะกษัตริย์นะแพทย์ก็คือพ่อค้า พราหมณ์ก็คือนักบวช นะครับ พราหมณ์คือนักบวชศูทรก็คือ เหมือนกับ ชาวบ้านทั่วๆไป นะ แล้วมันจะมีวรรณะอีกวรรณะหนึ่งก็คือจันทาน นะฮะจันทาน จันทานก็พวกคล้ายๆกับทาสอะนะ แต่ปัจจุบัน ไม่มีทาสแล้วนะอาจจะเป็น แบบ คนงานประมาณเนี้ยนะฮะทาสคนงานประมาณเนี้ยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะแต่ปัจจุบันอาจารย์ไม่ทราบว่ามีทาสหรือไม่มีทาสแต่ว่ามีระบบวรรณะจันทานอันนี้จะเป็นต่ำสุดในวรรณะอินเดียนะครับอันนี้ต่ำสุดนะแต่จริงๆมันมี4วรรณะแหละแต่ว่ามันจะมีจันทานอีกต่ำกว่าศูทรก็คือ ต่ำกว่าศูทรก็คือตกมาเป็นที่จันทานนะอันนี้คือต่ำกว่าศูทร นะครับอันนี้ข้อ9ประชากรในประเทศใด ใช้ภาษาอาเซียนเราก็ต้องรู้ก่อนภาษาอาเซียนคืออะไรดูข้อ10ก่อน ภาษาทางการของอาเซียนคือภาษาใดครับใครทราบครับช่วยกันตอบหน่อยฮะ ช่วยกันตอบหน่อยนะครับว่าภาษาอาเซียนเป็นทางการ คือภาษาใดครับ ข้อ10ตอบข้อไหนนะ ช่วยกันตอบหน่อยนะครับว่าภาษาทางการอาเซียนคือภาษาใดนะครับ คุณ กิติศักดิ์คองขาวบอก ข้อ4ถูกต้องครับ ภาษาทางการอาเซียนคือภาษาอังกฤษนะครับนะภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาทางการของอาเซียน นะครับนะ ที่เราว่าประชากรในประเทศใดใช้ภาษาอาเซียนมากที่สุดพม่าไทยมาเลฟิลิปปินส์ใน choice นี้นะ ใน choice นี้นะใน choice นี้นะ ลองช่วยกันตอบนะครับว่า ภาษาใดมากที่สุดก็คือฟิลิปปินส์นะครับในที่นี้คือฟิลิปปินส์ใช้ภาษาอังกฤษมากนะครับ นะครับแต่ถ้ามากที่สุดไม่ใช่ฟิลิปปินส์นะถ้าในอาเซียน10ประเทศมากที่สุด เดี๋ยวเจอในข้อสอบอีกทีหนึ่งนะครับนะ แต่อันนี้ก็คือจะตาม choice เฉยๆถ้าในเนี้ยเขาบอกว่ามากสุดนะตาม choice นะตาม choice ก็ต้องตอบฟิลิปปินส์ นะครับตามทันนะครับนะถ้าตาม choice เราก็ตอบฟิลิปปินส์ไป นะครับนะ อาจารย์พยายามจะหาโจทย์ข้อสอบจริงนะครับที่เขาเคยออกมาสอนให้เรื่อยๆนะครับนะ ก็ วันนี้ก็10ข้อนะครับนะถ้า ได้ความรู้ยังไงถ้าแชร์ให้เพื่อนๆหรืออยากให้เพื่อนๆดูติวฟรีก็สามารถแชร์ได้นะครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณ น้องๆ FC ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองขอขอบคุณลูกศิษย์อาจารย์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ